All right, guys, welcome back to Muay Hardcore, มวยพันธุ์ดุ Are you ready for some Muay Thai action? Make some noise! Let's go! All right, fight number one this evening will be fought at 68 kilograms between Colombia and Thailand. Introducing our first fighter from the blue corner. Give it up for Daniel Torres.
สวัสดีครับ ช่อง 8 King of Fighting Sport นะครับนำท่านผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสด Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุเสาร์ 15 มกราคม 2564 ครับ คู่แรกครับ 68 กิโลกรัม นักมวยจากโคลอมเบียครับ แดเนียล ตอเรส วัย 32 ปีครับ สูง 170 เซนติเมตร ฉายา The Doctor วันนี้รับรองว่ามันแน่นอนครับ คู่แรกพบกับคุณแมทธิวดีนครับ
และขอเชิญพบกับนักชกจากมุมแดงครับ สิบแสนนพเดชยิม
มาจากจังหวัดสงขลาครับรายนี้เด็กจาก ตำบลเขาลูกช้างนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา สิบแสนนพเดชยิมหรือว่าสิบแสนจ่ายุทธกองสืบครับคนเดียวกันครับ วัย18 180 เซนติเมตรเอาละครับคู่แรกคึกคักพอสมควรครับวันนี้ พบแมทธิวดินครับ
And once again, ladies and gentlemen, I give you the fighter fighting out of the blue corner. He is 32 years of age, 170 centimeters tall, with a record of 23 fights, 19 wins, representing Colombia. Give it up for Daniel Torres. และนักชกจากมุมแดงครับอายุ 18 ปีครับ จากสงขลาประเทศไทย ชกมาแล้ว 32 ไฟต์ชนะ 21 ครั้ง ขอเสียงปรบมือให้ สิบแสนนพเดชยิม from Thailand และกรรมการของคู่นี้ครับ คุณโสพลมานมิเล่
ชกเต็มที่มีน้ำใจนักกีฬาไม่ผิดกติกาทั้งคู่โชคดี
มาแล้วครับ ช่อง 8 กฎหมายเลข 27 ครับ King of Fighting Sport ครับ ราชันแห่งกีฬาการต่อสู้ วันนี้เปิดหัวด้วยคู่แรก 68 กิโลกรัมครับ สิบแสนนพเดชยิมกับแดเนียล ตอเรส วันนี้ได้ลอยกว่าถึง 10 เซนติเมตรนะครับสำหรับ 10 แสน
สดกว่าเด็กกว่าด้วยครับเดี๋ยวดูครับกระดูกกระเดี่ยวประสบการณ์จะช่วยได้หรือเปล่า รูปร่างดีทีเดียวครับ180 จากเขาลูกช้างนะครับ นู่นครับสงขลาเลยครับ อ้าวครับแข้งขวายาวๆ ไม่ประมาทกาอย่าตกนะครับ
ตอน
ลุยแหลกเลยครับทางด้านของดานิเอล
เดนเนียล ตอเรสนี่มาจาก WMC ละไมมวยไทยยิมนะครับ ต้องบอกว่าค่ายนี้โอ้โหทำมวยคุณภาพครับมวยต่างชาติที่มาแต่ละคนนี่แข็งแกร่งครับ
ก็ไม่ไปไหนแล้วครับ โควิดรอบ1รอบ2รอบ3รอบ4รอบ5แล้วครับยังไม่กลับประเทศครับ หลงไหลในศิลปะแม่ไม้มวยไทยยันหลักไปก่อนครับมอนยันหลัก ซ้ายกับขวานะครับโอ้ยน่ากลัวเหลือเกินครับหมัดแดเนียล
เริ่มมีศอกมาแจมแล้วครับ10 แสน สังเกตแข้งซ้ายครับหนักครับเด็กคนนี้ จากสงขลาครับ โอ้รู้สึกว่ามีเลือดนะครับคุณเชื้อชายครับมาแล้วครับ
อ้าวแล้วครับ เปิดประเดิมแล้วครับ15 มกราคม กรรมการมองหน้าแล้วครับโสพล
เข้าไปโดนศอกของ10 แสนนะครับได้เรื่องจนได้ครับ
นี่ครับอย่าหลุดอย่าหลวมนะครับเข้ามวย ดูตามาตาเรือครับอ้าว
พี่หมอทำงานแต่วันเลยครับ
พี่หมอเชิญครับพี่หมอจากฉวางครับโอ้โหเลือด อย่างว่าครับ หัวใจเต้นแรงครับสบายครับแบบนี้ดูทรงแล้ว หัวใจสูบฉีดแรงครับร่างกายแข็งแกร่งเดินต่อไปได้ครับ ถูกใจไปต่อครับกับช่อง8ครับมันๆแบบนี้เป็นเรื่องธรรมชาติครับ หมัดเท้าเข่าศอกไม่มีเกมการพนันอาวุธล้วนๆดูกันสนุกสนานครับ จบแล้วเป็นเพื่อนเป็นพี่กัน
ไม่ทราบว่าตอเรสตกใจหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆครับ10 แสนตอนนี้คึกขึ้นเลยครับ โอ้โหหมัดขวา ต้องระวังหมัดเหวี่ยงของตอเรสเลยครับ
ก็สำคัญครับ โอ้โหโดนแล้วครับแม่นี่ครับ เอาคืนแล้วครับกำปั้นของตอเรส
ทักทายด้วยหมัดขวานะครับเมื่อสักครู่โดนไปเลยครับ10 แสน ยังคงมั่นใจในพลังกำปั้นเลยครับทางด้านของดานิเอลตอเรส โอ้โหตอนนี้เลือดนี่เปรอะหน้าของ10 แสนไปหมดแล้วครับ
ออกสตาร์ทแบบนี้ก็น่าติดตามแล้วโอ้ยสับศอกอีกแล้วครับ กะเอาคืนเหมือนกันครับตอเลส กะทิ้งบอมทีเดียวเลยครับกำปั้นขวา
เป็นนักมวยมาจากประเทศโคลอมเบียนะครับประเทศแถบแถวอเมริกาใต้ โอ้โหแข้งขวา แม่แข้งขวาก็ดีสูงครับแข้งซ้ายก็หนักครับ10 แสน
มีซ้ายตบจะทิ่มขวาไม่โดนนะครับ เปิดหน้าเหลือเกินครับ10 แสนหน้าเสียวไส้พอสมควรครับ สังเกตโอ้ยยังหลบลอดมุดออกมาได้
ยังคงบุกอย่างต่อเนื่องนะครับแดเนียล ตอเรสครับผ่านยกแรกครับพักกันสักครู่หนึ่ง กลับมามันกันต่อที่ป่าตอง boxing สเตเดียมนะครับกับ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุครับ วันนี้คู่แรกก็ได้เลือดไปแล้วครับเห็นที่ตาของสิบแสนนี่ไม่ใช่เลือดของตัวเขานะครับเลือดของแดเนียลตอเรสนะครับ
โอ้นี่ครับศีรษะของตอเรสครับ วาสลีนโปะเลยครับทีมงานพี่เลี้ยง WBC WMC มวยไทยนะครับ ดูภาพช้าซะก่อนครับ แม่ปล่อยตัวมาคึกคักเลยครับทางด้านของตอเรส โดนช็อตไหนครับที่แตกเข้าไปครับคุณมารุต
เดี๋ยวต้องดูครับโอ้โหลูกนี้ครับ มอนยันหลักนี่เสียหลักเลยครับนี่แหละครับโอ้โหฟันเข้าไปกลางศีรษะครับ ได้เรื่องเลยครับ
เลือดเข้มเลยนะครับ เลือดของตอเรส นึกถึงตองอูกวนอูเลยครับทรงแบบนี้นะครับคู่ต่อสู้สูงยาวแล้วพุ่งเข้าไปครับ เจอศอกดักเจอศอกตั้ง ครับยกแรกได้เลือดแล้วครับเข้มข้นอยู่แล้วครับ ฮาร์ดคอร์มวยพันดุ นี่บรรยากาศสดๆนะครับจากป่าตอง boxing สเตเดียมครับ ผลงานของสมนึกพัฒบุรี หนุ่มน้อยสิงห์ป่าตองครับมวยหญิงก็ไปนู่นเลยครับสาวสิงห์สอโสพิษนะครับ อ่ะยก2ลุยต่อครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้หมดครับ2นับ5นับ3แผลยังพลิกล็อกชนะได้ครับ กำปั้นล้วนๆอาวุธล้วนๆครับสังเวียนนี้
แม่ดูเหมือนว่าซ้ายจะเครื่องติดแล้วครับทางด้านสิบแสน ในขณะที่ตอเรสเดินเข้ามาก็ปะทะกับแข้งซ้ายครับ
รูปร่างดีเหลือเกินครับนักมวยจากสงขลารายนี้ วัย18 180ไม่น่าจะเกินม.6 ม.5 เลยครับคุณมารุตครับดูแล้ว ยังทรงนักเรียนอยู่เลยครับศีรษะ
วัยกำลังต้องการการปะทะนะครับว่ากันอย่างนั้นวันนี้ได้มาปะทะสมใจครับโอ้โหยิงหมัดขวาไม่ถึงครับ อ้าวโดนหมัดของสิบแสนบ้างครับ กลัวไม่กลัวกลัวไม่กลัวครับเดินเข้ามาครับโอ้โหหมัดซ้ายครับมีย่อครับ
โอ้ย ย่อเลยครับฮุกซ้ายเข้ากระโดงคางเฉียวๆ แม่วูบวาบวูบวาบครับ ไม่แปลกครับที่เด็กรุ่นใหม่ หนุ่มๆคนรุ่นใหม่ครับ ชอบชื่นชอบในรูปแบบจิ้มขวาแม่เลือกแล้วครับเลือกแล้วครับทางด้านของสิบแสน ครับภาษามวยก็10กำปั้นเลยครับสิบแสน โดนไหมโดนไหม
โอ้โหช้าลงไปแล้วครับทางด้านตอเรสเอาหมัดขวาครับกระเด็นไปติดเชือก โอ้โหยิ่งต่อยยิ่งแม่นครับสิบแสน ซ้ายครับซ้ายนำ แหมมีสวนครับมีฮึดมีสวนครับตอเรสหมัดขวาทิ้งมาเอาเจอซ้ายของสิบแสนสวนเข้าไป
ไม่กลัวเหมือนกันครับตอเลสจะเอาคืนเหมือนกันนะครับ แต่ว่ายังไม่แม่นพอครับสั้นกว่าเยอะครับตอเลส ครับต้องมุดเข้ามาครับตอเลส โอ้ยงัดเอาโดนงัดอีกแล้วครับหมัดอัปคัตสอยดาว เจาะขาโดนเหมือนกันครับทางด้านของสิบแสน มาปวดเปลี่ยนแถวโต๊ะผู้บรรยายนะครับไปมุมอื่นครับตอนนี้หนีไม่ออกครับตกเวทีมา
แหมเริ่มจะมองเห็นหมัดขวาของตอเรสนะครับสิบแสนนี่ดึงหลบได้ครับ
สู้นะครับคุณมารุตตอเรส ไม่กลัวครับ เห็นเลือดก็ไม่ฝ่อแล้วครับ
แต่ตอนนี้ก็ถือว่าพี่เลี้ยงคัดเลือดค่อนข้างดีนะครับ ไม่มีเลือดไหลออกมาแล้ว
ก็พี่เลี้ยงชาวไทยแล้วครับมืออาชีพอยู่แล้วครับ เจอปัญหาบ่อยครับใช้ความเย็นกดวัสลีนโปะเข้าไป กรรมการโสพลเหนื่อยเลยครับต้องงัดออกมา
สีหน้าแววตาสู้จริงๆครับแดเนียล ตอเรส ถึงแม้ว่าจะโดนไป1ย่อครับในช่วงต้นยก โอ้โหดึงจังหวะ
มาหน้าผู้บรรยายนี่ครอสขวาทีเดียวดังก๊อบเลยครับ ไม่ใช่เรียกชื่อเล่นนะครับกำปั้นกระแทกหน้าครับ นี่ครับต้องกำแน่นๆครับ นั่นแหละครับครอสขวาอีกแล้วเอาเจองัดศอกเข้าไปครับทางด้านของสิบแสน
โอ้วงในนี้เขามีศอกงัดด้วยนะครับทางด้านของตอเรส
ซึมไม่ได้เลยครับสิบแสนซึมไม่ได้เลยครับ
ตอนนี้
ตอเรสนี่แม่ยิ่งโดนยิ่งเดินครับดูครับ แล้วดูครับกล้าลุยด้วยครับแม่จังหวะไม่แม่นเท่านั้นเองครับ
ดูเหมือนว่าจะเริ่มได้ใจเลยครับแดเนียล ตอเรสครับ โอ้ยหมดยก2ซะก่อนครับพักกันสักครู่ครับ คู่แรกวันนี้ของ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุก็ต้องบอกว่าได้ลุ้นได้เสียวกันเลยครับ2ยกที่ผ่านมา ทั้งสิบแสนและก็แดเนียล ตอเรสนี่ต่างก็โดนอาวุธของกันและกันเข้าไปนะครับไปดูภาพช้ากันเลยครับ
ดูช็อตสวยๆครับนี่ครับตบซ้ายฮุกซ้ายครอสซ้ายครับ ดูครับ ดึงอย่างนี้อันตรายครับตัวเองนั้นเสียช่วงอยู่แล้วครับโอ้โหสามหมัดครับ ครึ่งปากครึ่งจมูกครับ1-2ไม่โดนเจอขวาหลังครับ แล้วนี่ครับ หมัดสอยดาวหรืออัปเปอร์คัตครับโดนเต็มๆเลยครับ โอ้โหโดนท่อนแขนครับช็อตนี้
ตามกันต่อครับยกสุดท้ายครับสิบแสนนพเดชยิมกับแดเนียล ตอเรส เจ้าของฉายาเดอะด็อกเตอร์ครับ
แม่แอบฟังปากตอเรสบอกว่าเข้าใจเข้าใจครับ พี่เลี้ยงสอนภาษาไทยเลยนะครับ แอบอ่านปากช่วงพักยกให้น้ำก่อนจะออกจากมุม เข้าใจไหมเข้าใจครับเอาครับเข้าใจก็ลุยต่อครับถูกใจไปต่อครับ ช่อง8 Muay Hardcore มวยพันเดือดบรรยากาศสดๆครับ19โอ้แม่ โอ้ย 10 แสน
น่าลุยครับอย่างนี้
10 แสนก็เลือดกำเดาทะลักแล้วครับ
เดินหน้าลุยแหลกอย่างนี้น่าเป็นห่วงครับโอ้โหเลือดกำเดาทะลักมาแล้วครับ2รูจมูกครับสิบแสน โอ้โหมาแรงเอายกสุดท้ายจริงๆครับแดเนียล ตอเรส พยายามจะปล้ำวงในครับสะบัดหลุดมาครับกรรมการแยกออกมาก่อน
ใช้พลังเยอะพอสมควรครับอาจารย์โสพล
โอ้โหเจอศอกเข้าไปครับ2 ศอกครับ
อ้าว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 ไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับ เป็นพระเอก2ยกครึ่ง นาทีที่เหลือ1 นาทีครึ่งนี่อาจจะร่วงก็ได้นะครับ โดนแล้วเลือดกำเดาทะลักแล้วไปถอยไปหยุดที่อ้าวโดนครับโดนนะครับแม่ดีว่าอยู่ข้างเชือกครับ โอ้เอียงไปเอียงมาเหมือนกันครับสิบแสน
แหม่มายวบยาบมายกสุดท้ายแล้วครับสิบแสนนพเดชยิมครับ
ครับเดินแล้วเดินให้ตลอดครับอย่ามาอ่อนแอในโค้งสุดท้ายครับ ใครอ่อนแอก็แพ้ไปครับมวยแบบนี้
เห็นอย่างนี้แดเนียลตอเรสยิงได้ใจแล้วครับโอ้โหเดินอัดเข้าไปใหญ่ครับ ทั้งหมัดทั้งเข่าแต่ตอนนี้หายใจทางปากแล้วครับทางด้านของสิบแสน เอ้าเจอหมัดขวาแล้วครับ
ไปแลกกับฟันนี่อันตรายครับแข้งขายาวนี่ไม่เตะนี่ เดี๋ยวงานงอกได้เลยครับ ต้องล็อกไว้เลยครับสิบแสนเอาละครับ35 วินาที
โอ้ยังเดินบทเรื่อยๆครับแดเนียลตอเรส
โอ้ยตอเรสนี่ พลังเหลือรับประทานจริงๆครับ
ดูเหมือนว่าจะแผ่วแล้วครับสิบแสนครับตอนนี้หลังพิงเชือกแล้วครับอาศัยเชือกเป็นเพื่อนรักแล้วเปล่าเจอศอกขวาครับ โอ้โหต้องดีตัวหนีเลยครับ ยังตามมาครับเป็นเงาเพชฌฆาตครับทางด้านของแดเนียลตอเรส
ประคองตัวแล้วครับทางด้านของสิบแสน โอ้ยต้องแพ็คไว้เลยครับเข้าเอวครับอ้าวครับ ไม่แน่ใช่แล้วครับแบบนี้ โอ้ยชกไปชกมาทำท่าจะเปรี้ยเปรี้ยครับทำท่าจะเปรี้ยเปรี้ยครับ ต้องสวนนะครับต้องสวนนะครับโอ้ยตอเลสไปเข้าไปครับ โอ้โหเปิดหัวคู่แรก ครบรสชาติเลยครับครบรสชาติจริงๆบ่นอะไรไม่ทราบครับ <laughs> ชี้หัวใจครับชี้หัวใจตัวเองครับตอเลส
เอาละครับไปดูภาพช้ากันเลยครับยก3ครับ แรกๆมายังดูดีนะครับทางด้านของสิบแสนครับ แต่ว่าโดนทางด้านของตอเรสเกี่ยวล้มแล้วก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆครับ โอ้โห
ไปเขาโหนกแก้มเลยครับ นี่หักศอกครับ แม่นาทีครึ่งยกสุดท้ายนี่ทำท่าจะเปรี้ยเปรี้ยไปเหมือนกันครับทางด้านของสิบแสน
นี่เจอขวาลูกนี้ต้องผวาเข้าก่อนเลยครับ โอ้โห นี่ครับทั้งแข้งทั้งศอก ไปลุ้นผลการแข่งขันกับคุณแมทธิวดีนเลยครับ แหมแกก็ยังกระตุ้นตัวเองยังปลุกเร้าตัวเองนะครับทางด้านของแดเนียลตอเรส เอาละครับไปพบกับคุณแมทธิวดีนเลยครับ
จบลงเรียบร้อยนะครับผมสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับ เราได้ผู้ชนะอย่างไม่เป็นเอกฉันท์ครับ We have a split decision winner here, ladies and gentlemen. สำหรับกรรมการท่านแรกครับ The first judge scored the fight 29-29 29-29 ครับสำหรับกรรมการท่านแรกครับ และกรรมการท่านที่ 2 และท่านที่ 3 ครับ ให้คะแนน 29 ต่อ 28 ให้ผู้ชนะ from the red corner, Thailand. Congratulations to our winner here, สิบแสน นพเดชยิมครับ ขอบคุณ Daniel Torres จาก